เราสิไปไหนกันนี่ บ่ ไปใส่กัน
เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
บ้านไหน
ประเทศลาวค่ะ
<laughs>
ไปไหม
ไปแล้ว นี่คือการเมืองประเทศลาวใช่ไหม
ฮะ
เมืองประเทศลาวของมันต้องลายกว่านี้เปล่า ใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันต้องมันต้องกระสอบทะเล <laughs> ถ้าเมืองประเทศลาวนะประมาณประมาณจากใบสามใบไหม ประมาณสามถึงสี่ใบ
น้อยไปเปล่าสามใบอ่ะ
น้อยเหรอ
อ่า
ฮะห้าใบเลยเหรอ
อืม
แล้วปกติเมื่อกี้จากใบ ฮอตห้าใบปะทุกครั้งอะ
ห้า ห้าห้าใบ
ห้าใบ แต่ของที่กลับมาจำเป็นหมดไหม
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นสักอย่างใช่ไหม แต่มันจำเป็นสำหรับคนทั้งบ้านอะอาจจะที่นี่ไม่จำเป็นนะที่บ้านเรามันจำเป็น ใช่ไหม ถ้ากลับแล้วอะไรก็มีค่าเสื้อผ้าที่เขาให้มีค่าหมดเอามาฝากลูกหลานที่บ้าน เวลาเห็นเขาใส่แล้วก็ดีใจนะว่าไหม
อืม
เวลาเห็นเขาใช้แล้วดีใจนะแบบว่าเออของที่เรามาฝากมันมีค่ามากเลยอะถึงแม้ว่าจะค่าขนส่งมันจะแพง <laughs> มันอาจจะแพงกว่าซื้อที่นู่นใช่ไหม แต่มัน
ใช่
อืมแต่มันก็ภูมิใจนะเวลาเราเอาของกลับไปให้ใครเนี่ยภูมิใจมากมาก ได้ยินแต่เสียงพัดลมใช่ไหม <laughs> อ่ะขอสัมภาษณ์นะแล้วแล้วเมื่อแต่ละครั้งเนี่ย <laughs> ของ สัมภาษณ์อะไรนะ ของที่แบบ ซื้ออะ ซื้อกลับเนี่ยหมดเงินเยอะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ ส่วนใหญ่มีแต่คำบริจาค อ่ะมันจริงไหมอ่ะ
ไปต่อไม่ได้ ครั้งแรกที่สัมภาษณ์เขา ไปต่อ อย่าพูดอย่างนั้นเขาให้ไม่ใช่บริจาคเขาให้
มันก็ พอๆกันนั่นแหละคำไหนมันก็มีเกียรติทั้งนั้นแหละโอ้ อันไหนที่เขาขอเป็นเพื่อนดูตรงไหนวะ
ดูตรงนั้น ดูตรงนั้น
เออ
แล้ว เวลากับของกินเนี่ย คนทางบ้านดีใจไหมได้กินของมาจากที่นี่
ดีใจไม่ดีใจไม่รู้แต่ว่าไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
อ่า
เวลาละ
มองไปเนี่ยไม่ถึงห้านาทีหมดเลยเกลี้ยง
เหมือนกัน เวลาบานกลับนะขนมขนมปังอะซื้อแบบ หลายๆแผ่นอะไรเงี้ยแผ่นใหญ่ๆ
ผิดเลย ตั้งนาน
สัมภาษณ์ต่อ <laughs> เหลืออีกสองนาทีให้มันครบสี่นาทีนะพอพอได้ลง YouTube พอมี
แกจะสัมภาษณ์อะไรนักหนาวะ
สัมภาษณ์หน่อยสิ อันนี้แบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะสภาพแบบอาบน้ำกันทั้งสองคนอะ ก็อยากสัมภาษณ์แบบเวลากลับบ้านอย่างเงี้ย คนทางบ้านจะได้ดีใจ
อืม
เวลาเราคลองกลับบ้านใช่ไหมไม่น่าระบาน
หน้าสวยแล้วนะไม่บาง
บานมาก
อืม
จะผ่านต่ออีกนิดนึง
หน้าซีดหน้าซื้อมากับไก่ต้มตอนสัมภาษณ์
ไม่เป็นไร ธรรมชาติ เขาชอบธรรมชาติ เราไม่ต้องแต่งหน้า ใครชอบเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าใช่ไหม เขาชอบเราที่จิตใจอาสัมภาษณ์ต่อ เราเสียค่าขนส่งเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
ทำไมหน้ามันใสจังเลยวะไม่ทำอะไรวะ
อืม
ดูดินะใสมากเลย <laughs> นึกว่ากล้องกล้องนี้ดี <laughs> ดูดูหน้าบานบานบานเหมือนกับกระด้งเลยเนาะ ดาวบางตะวิงเลย
เขาจะกลับหรือยัง
ตะวิงตะวิงอมทราได้ <laughs> เวลาอักลอกล้อม <laughs> นอกเรื่องแล้ว โอเค อ่ะจบการจะผ่าน
ไปหรือยังจบหรือยังเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้ <laughs> ว่าไม่ได้ตั้งใจหรอก ถ้ามีอะไรใครชอบที่แบบบ้านสัมพันธ์นางนะ เมนมาได้นะบ้านที่สัมพันธ์นางทุกวัน
อ่า
<laughs> ชุติการยี่สิบสี่ชั่วโมง ใครชอบใครชอบคลิปหวานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหวานด้วยนะคะฝากติดตาม ทาง YouTube หวานสาวลาวแล้วก็เป็นเพจหวานสาวลาวด้วยนะ ใครชอบสัมภาษณ์ก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะคะ
อืม
สบายดี
นี่ดูเนี่ย